หรือว่า
ถ้าแบบ
มีอะไรครับ
อะไรที่ทางไดฟุกุ ทำลงไปไม่ว่าจะก่อนหรือหลังที่เกิด story แล้วมันแบบ ทำอะไรลงไปให้มันล่วงเกินพวกพี่อะครับยังไงผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่
พร้อมบอกสภานะครับ
ครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับคุยเลยก็ได้ครับคุณสภาเดี๋ยวว่ามันจะรีเมืองซะก่อน
โอเคครับผม อันนี้ไดฟุกุมาขอจบถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับต้องขอจบแล้วครับ
โอเคครับผมอ่ะเงินเดิมพันที่วางไว้นะครับ
ครับผม2 ล้านครับ
2 ล้านกับ5แท็กครับ
ได้ครับ พี่องอาจครับเดี๋ยวคุยจบแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้นะพี่
ได้ครับ
โอเคอันนี้จะส่งผ่านสภาหรือว่ายื่นให้เองให้กันเอง
เดี๋ยวผมยื่นให้แกเองดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอากันเองก็ได้ครับไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ครับโอเค อันนี้คือไม่ยื่นผ่านหน้าสภาเนาะจะวิ่งกันเองใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับผม จากที่ไปมาจะส่งให้สภาแค่2 ครั้งเองนะครับเพราะฉะนั้น สภาจะให้ cooldown แค่ทั้งหมด3 วันนะครับ
ครับ
สำหรับทั้งสองแก๊งเนาะ โอเคครับทาง มีอะไรจะพูดกันไหมเอ่ยทั้งสองแก๊ง
อ่า มีครับมีครับ
หรือว่า
ถ้าแบบ
มีอะไรครับ
อะไรที่ทางไดฟุกุ ทำลงไปไม่ว่าจะก่อนหรือหลังที่เกิด story แล้วมันแบบ ทำอะไรลงไปให้มันล่วงเกินพวกพี่อะครับยังไงผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่ ขอโทษด้วยนะครับพอดีเราก็ยังใหม่อยู่แล้วก็ ถ้าเกิดมีอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรจริงๆก็คุยกับผมก็ได้ครับพี่
ไม่เป็นไรครับถ้ามันเล่นกันแล้วเคลียร์กันแล้วจบกันแล้วที่ผ่านมามันจะมีเรื่องอะไรที่บอกกันเรื่องสีเรื่องโพสต์เรื่องอะไรต่างๆพวกผมก็ไม่ได้เอามาคิดอยู่แล้วครับเพราะว่ามันจบก็คือจบเพราะว่าก็เล่นกันเต็มที่ของไดฟุกุผมก็รู้แล้วว่า มันก็คือเต็มที่อะครับเพราะว่า คนมันมีแค่นี้แต่ก็ยังเล่นผมก็ เห็นแล้วมันเต็มที่ยังไงผมก็ไม่ติดใจอะไรอยู่แล้วครับ
โอเคครับพี่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องสีสูทอะครับพี่
ครับ
พี่ยังจะให้ผมใส่ต่อได้ไหมครับหรือว่า
ได้ครับใส่ได้เป็นปกติเลยครับใส่ไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้ติดใจอะไรเลย
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับที่ เคลียร์ตรงนี้กันได้ลงตัว แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับพี่ๆ 5P
ก็ถ้าพี่ในฐานะตัวแทนตรงนี้ก็ ขอโทษแล้วกันทั้งเรื่องการบัฟหรือว่าการเล่น story ที่อาจจะมีพลาดไปบ้างขับรถชนหรือว่าจะเป็นเรื่องคำพูดอะไรต่างๆมันเป็นแค่อารมณ์ตอน fight นั้นครับไม่ ได้จะ คิด จะว่าจะด่าอย่างที่พูดไปแล้วครับ ขอโทษ ด้วยกัน
ครับพี่ขอโทษเช่นกันครับถ้าแบบมีอะไรที่แบบล่วงเกินไปใน story นะพี่นะแล้วก็ทั้งก่อนหลังด้วยอย่างที่ผมบอก ครับไดฟุกุ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอ
ขอโทษทุกคนนะครับ
จบจากตรงนี้ ขอโทษก่อนนะครับ
ครับขอโทษนะครับ
ขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วก็เดี๋ยว จบจากนี้ daifuku ไปเจอที่บางนาครับไม่ได้ไปทำอะไรไปคุยได้เฉยครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมขับรถตามไปหาครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสภาจะประกาศ cooldown ให้3วันนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งค่าความเสียหายกับสภาประจำแก๊งนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถซื้อ cooldown ได้
มากครับ
ครับ 5พยัคฆ์อย่าลืมส่ง2รอบไปนะรอบก่อน
ได้ครับได้ครับ
ไ